อัปเดตข่าวสาร ความเคลื่อนไหวรอบรั้วมหาวิทยาลัย และข่าวประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานภายนอก ในรายการ ข่าวเที่ยงเสียงตามสาย SKRUCONNECT ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกา ดำเนินรายการโดย นางสาวอภิญญาสุธาประดิษฐ์ และนางสาวปริญญาพรชุมมณี งานสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา รับชมออนไลน์ผ่านทาง Facebook Live แฟนเพจ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา SKRUCONNECT